มาดูกันต่อนะครับยกสองครับมาดูกันเลยครับแดงก็ทีมงาน สิงห์เจ้าปัญญานั่นก็ทีมงานลูกหนองหัวช้างนะครับ ชมเลยครับ ยกสองแล้ว เตะขามีเตะขาไปเตะขากันมาครับ แล้วก็เตะแล้วก็ต่อยครับ มีทั้งแข้งนำแล้วก็ตามด้วย หมัดเสริมมา แข้งสาดครับต่างฝ่ายต่างเตะแลกเตะ เตะกันไปเตะกันมาอยู่ วงนอกกันครับตอนนี้ก็แลกเตะกันอยู่ครับ แลกเตะกันก่อนครับ เตะขากันไปเตะขากันมา เน้นที่วงนอกก่อนครับ หมัดไปหมัดมาแข้งแน่เติมแข้งขาไปแล้วครับทางด้าน ทางด้านแดง
ก็ต้องขออภัยทางด้านของคณะกรรมการมวยด้วยครับทางด้านของระบบเสียงนี่ เรื่องการประกาศชื่อมวยนี่ไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินจริงๆ
ตู้เนี่ยตั้งต่ำไปหรือเปล่าครับเสียงไม่ค่อยออกไปไกลครับ
วุ่นวายเลยครับ มีปัญหามากเลย เกี่ยวกับระบบเสียงเนี่ย ถือว่าไม่ผ่านเลยครับอันนี้ไม่ผ่าน
เอาละหมัดเย็บไป แข้งมา หาช่องเจาะกันยังไง
ดู เอาสิ
หมัดไป ทีบหมัดไม่โดน แล้วมันยังรอท่าทีอยู่ รอสาดแข้งเอา แดงออกหมด
ยกครับในยกที่ สองเนี่ยใครที่ได้ยินก็ช่วยแจ้งต่อๆกันไปนะคู่ต่อไปครับคู่ที่15ครับศักดิ์สุรินทร์ ส.ศิริพงศ์กระด้านของเพชรภูผาสิทธิ์วรพลนะ ครับทั้งคู่ในรวบรวมรางวัลพิเศษลงตัวกันเรียบร้อยนะหลังจากนั้นครับคู่16จะไปที่ขาวทองสิทธิใหญ่ชวีกระด้านของเพชรประภาวินเพชรเมืองชายนะครับแล้วก็คู่17จะเป็นหน้าที่ของสิงห์พยัคฆ์ ส.ศิริพงศ์กับมนต์เสน่ห์ช่างอุ้มมวยไทยคู่18ครับจะไปที่คิวทองสิทธิใหญ่ชวีเร็วด้วยนะ ครับทีมงานของส.ศิริพงศ์ครับเร็วเลยครับ กลับมาชมยกสุดท้ายครับยกที่3นะครับยกสุดท้ายนะ ตีเบาลงก็ได้ไม่ต้องแรงขนาดนั้น
เอาไงดีครับยกสุดท้ายแล้วครับยกสุดท้ายแล้ว เอาไงดี
ก็ดูว่ายังมั่นใจนะ
อย่าเพิ่งถอยอย่าเพิ่งพุ่ง หน้าที่ของนัก
ถ้าอย่างนั้นจะเบาเสียงปีลงครับเสียงปีมันแรงนะ
ก็ ต้อง ถ อาวุธกันเลยครับ ทำกัน ชัดๆเลยครับ
โอ้ช่วง ยกสุดท้ายนะ แต่รับความมั่นใจนะ ครับดูว่า ใครจะรับการชูกันนะ กลายเป็นมวยถูกคู่ไปเลยครับ
วันที่ 9 10 11 13 14 15 กุมภาพันธ์ที่วัดศรีสาเริกนะฮะตำบลมะเฟืองพุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์มีงานทางวัดอยู่ครับจัดถึงประมาณ6 วันด้วยกันครับ กรรมการเพชรพนมรุ้งเนี่ยไปตัดสินนะครับ
ครับ
ชกกลางคืน2 ทุ่มเป็นต้นไปครับ9 10 11 13 14 15 กุมภาพันธ์ครับ
ครับที่งานปิดทองพระเจ้าใหญ่
ครับใช่ครับ
เมืองศรีสะเล็ดนะ
จัดกัน5-6 วันเลย ดูไปทางแดง ทีมมาจากบ้านปลาเข็งจอมพระครับ ชนะทีมมาจากฝั่งเมืองแกสตึกไปครับ อาศัยความขยันกว่า